Hello students, welcome to English class. Today we are going to learn about In the Snow. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้เราจะได้เรียนเรื่อง In the Snow กันนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูน้ำจะเปิดวิดีโอให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ One, two, go.
I. I. Igloo. Bib. Big. Pit.
Page fifty-four. B. Put the sounds together.
B. I. B. Bib. B. I. G. Big. H. I. T. Pit.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะได้เรียนเรื่อง In the Snow นะคะ ให้นักเรียนดูภาพแรกนะคะ ภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะอ่าเด็กผู้หญิงสามคนคุยกันใช่ไหมคะ ค่ะให้นักเรียนออกเสียงตามครูนะคะ It's snowy. It's snowy. ก็คือหิมะตกนะคะ Let's make an igloo. Let's make an igloo. ก็คือมาทำกระท่อมน้ำแข็งกันเถอะนะคะ ต่อไปภาพที่สองนะคะ ดูภาพที่สองนะคะ These are big squares. These are big squares. ก็คือพวกนี้นะคะ ภาพจะจางๆหน่อย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ต่อไป This is a big pit. This is a big pit. ตรงนี้นี่นะคะ ก็เป็นหลุมขนาดใหญ่ค่ะ ต่อไปภาพที่สามนะคะ This is the baby. This is the baby.
นี่นะคะ ผู้หญิงเสื้อสีชมพูนี่บอกว่า นี่คือเด็กนะคะ นี่คือเด็ก This is a bib. This is a bib. นี่นะคะก็คือ เอี้ยม และภาพสุดท้ายนะคะ Let's play. Let's play. แปลว่ามาเล่นกันเถอะนั่นเองนะคะ ค่ะให้นักเรียนออกเสียงตามครูอีกหนึ่งรอบนะคะ It's snowy. Let's make an igloo. These are big squares. This is a big pit. This is the baby. This is a bib. Let's play. เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ครูน้ำจะให้นักเรียนฟังการออกเสียงจากคลิปวิดีโอนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกออกเสียงตามด้วยนะคะ One two go.
In the snow. One.
It's snowy. Let's make an igloo.
Two.
These are big squares. This is a big pit.
Three.
This is the baby. This is a bib.
Four.
Let's play.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบสาม หน้าที่ สิบสี่ นะคะ ค่ะหน้าที่ ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบสี่ ไม่มีเลขหน้านะคะ ให้นักเรียนดูหน้าถัดไปของหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ ตรงที่นักเรียนได้ระบายสีไปแล้วนั่นแหละค่ะ ให้นักเรียนระบายสีให้เสร็จและเรียบร้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ See you again next time. Have a nice day. Goodbye.